สวัสดีครับ มื้อนี้ผมยังหยงกิ่มคือเก่านั่นล่ะ หยงกิ่มฟาร์มเมอร์ ช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ สิมาเฮ็ดวิธีใส่เจลบีเครื่องตัดหญ้า เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันทำงานหลายอย่าง บ่จักสูบน้ำ บ่จักปั่นหญ้า นี่ วิธีการเรามาใกล้ มาถ่ายใกล้ๆ บ่มีหยังดอก เว้าจังซี่ก็ดี เอาใส่สลิงยาเก่านี่ สลิงฉีดยานี่มาใส่เจลบีเลย ยิงเข้าไปเลยนี่ ยิงเข้าไป แล้วก็หมุนหมุนหมุนอันนี้ วิธีการอัด คันว่าอัดนี่ลูกปืนแตกได้ซื้อใหม่เลย ตัวนี้เกือบพอพันมันได้นี่ อัดเข้าไปเต็มแล้วนี่ เต็มแล้ว เต็มแล้วก็มาหมุนปะไว้ หมุนปิดปะไว้ หมุนปิดปะไว้ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ มันสิเอาไปใช้ได้หลายอย่าง แล้วจากนี้ก็สิเอาไปสูบน้ำ สิสูบไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ล่ะ สิเอาไปสูบน้ำ สูบน้ำอยู่กะละมังนั่นแหละ เดี๋ยวถอดออกซะก่อน เดี๋ยวสิเอาไปสูบน้ำให้เบิ่งแป๊บเดียว เดี๋ยวมันสิมีอีกมาอีกหลายอย่างอยู่นี่ เอามาปั่นหญ้าเกี่ยวข้าว ปั่นหญ้า ตู้หญ้าก็เฮ็ดไว้แล้ว ปั่นหญ้าเกี่ยวข้าว ตัดไม้ยูคาลิปตัส เครื่องเดียวนี่แหละ หมุนใช้งานหลายอย่าง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิออกไปเบิ่งตลอดเรื่อยๆไป คลิปต่อไปออกไปเรื่อย ออกไปเรื่อย ผิดแต่บ่มีเวลาจะถ่ายคลิปปานใด เวลาบ่มี ว่าซั่นสิเฮ็ดให้เบิ่งหลายแนวอยู่ เอาไปเฮ็ด เอาไปใช้ประโยชน์ บัดนี้สิเอาหัวกะโหลก หัวกะโหลก สูบน้ำโดยเครื่องตัดหญ้านี่ ไอ้นี่ฮูมัน 28 มิล ซั่นไปซื้อสั่งเขา 28 มิล เดี๋ยวแฉกมันนี่เก้าแฉกนี่ แฉกนี่มันเก้าแฉก ถ้าซื้อบ่ถืกมันสิมาบ่ถืกกับเครื่องตัดหญ้าเด้ ต้องซื้อให้เป็น ตัวนี้ 28 มิล ไอ้นี่เก้าแฉกนี่ แฉกมันนี่ เดี๋ยวก็สูบเกิบเข้าไปนี่ สูบเกิบเข้าไปนี่ เกิบเข้าไปนี่ กึบ ก็เอาหกเหลี่ยมนี่มาขัน ล็อก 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 ล็อกให้มันอยู่นี่ หกเหลี่ยมมาขัน ล็อกให้มันอยู่นี่ หกเหลี่ยมขันให้มันอยู่นี่ ตัวนี้สิเอาไปถ่ายสูบน้ำให้เบิ่ง มันใช้ประโยชน์หลายๆอย่างนะ เครื่องตัวนี้ว่าตัวนี้ซื้อแค่ 450 นี่ สั่งซื้อในเน็ตเลยนี่ อยู่ร้านค้าบ่มีเลย ในจังหวัดใดก็ดี ต้องสั่งซื้อจากเน็ตอย่างเดียว 450 เดี๋ยวสิไปสูบน้ำให้เบิ่งบาดนี้ ถ่ายสูบน้ำแล้วก็เซาดอก อันคันก็บ่อยู่ งามแฮงหลาย ได้จองเอาไว้ มันต้องมีหลักใส่ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้าเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจทำงานต่อไป และความเอื้อเฟื้อ ขอบคุณพ่อใหญ่หมอบ้านดงเด้อ เด้อ เพิ่นให้ไมโครโฟนอย่างดีมาเลย ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ